เรื่องราวของ The iCon Group กำลังตกเป็นกระแสอย่างหนักนะครับ และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากสำหรับประเทศไทยเราในเวลานี้ครับ นี่กลายเป็นข่าวกระแสหลักที่มีเรื่องราว dark ๆโผล่ออกมาเรื่อยๆ และเรื่องราวเหล่านั้นมันจะดำดิ่งได้มากขนาดไหน มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง มากไปกว่านั้นยังมีคนกีฬาเข้าไปเกี่ยวข้องและพัวพันกับ The iCon Group อยู่ด้วย ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เราควรจะต้องพูดคุยและเจาะลึกมันไปพร้อมๆกันในขอบสนาม DARKSIDE ครับ The iCon Group ของบอสพอล วรัตพล วรัตวรกุล ตกเป็นเป้าสังคมอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ถูกเหยื่อนับร้อยร้อยคนออกมาแฉว่าพวกเขาคือขบวนการต้มตุ๋นหลอกคนมาลงทุน ขายคอร์สเรียนเพื่อชักจูง มีการพูดโน้มน้าวอย่างมีชั้นเชิง ด้วยลักษณะสะกดจิตหมู่ครับ หลอกผู้คนว่าพวกเขาจะได้สิ่งนู้นสิ่งนี้หากนำเงินมาลงทุนซื้อสินค้ากับบริษัท บางคนสูญเสียหลักพันครับ บางคนสูญเสียหลักหมื่น บางคนสูญเสียหลักล้าน บางคนถึงขั้นสูญเสียคนที่รัก บางคนลากคนที่รักเข้ามาสูญเสียด้วย บางคนหมดตัวครับ บางคนหมดสิ้นหนทาง เพราะธุรกิจดังกล่าวดึงพวกเขาลงไปถึงจุดต่ำสุดจนนำมาสู่การ ปลิดชีพตัวเองครับ อีกทั้งยังมีดาราเซเลบริตี้มากมายครับที่ถูกโยงเข้าไปพัวพันกับบริษัทดังกล่าวครับ หนึ่งในนั้นก็มีคนกีฬาอย่างพี่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยเจ้าตัวก็มีการออกมาแถลงเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจ แต่ว่า The iCon Group คืออะไรครับ บอสพอลเป็นใคร สร้างความเสียหายกันมากน้อยแค่ไหน และ The iCon Group มีอะไรเชื่อมโยงกับวงการกีฬาบ้าง เริ่มเลยแล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นของ The iCon Group ครับ เริ่มจากคุณวรัตพล วรัตวรกุล หรือที่ประเทศรู้จักในชื่อสั้นๆว่าบอสพอลครับ เขาคือ CEO ผู้ก่อตั้ง The iCon Group อาณาจักรธุรกิจที่มีรายได้กว่าหมื่นล้านในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา หากเรามองอย่างผิวเผินนะครับ บอสพอลถือเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่มีภาพลักษณ์ที่ดีมีความสามารถแล้วก็ผลักดันจนตัวเองนั้นสามารถทำธุรกิจของตัวเองประสบผลสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ พอวรัตพลเคยเล่าผ่านรายการหนึ่งนะครับถึงชีวิตของตัวเองว่ากว่าจะเดินทางมาสู่จุดสูงสุดได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาคือเด็กชายที่เกิดในย่านสลัมถูกพ่อทิ้งตั้งแต่เด็ก ส่วนแม่มีอาชีพเป็นกรรมกรครับเรียนในโรงเรียนวัดมาโดยตลอดเรียกได้ว่าเป็นคนที่ต้นทุนชีวิตติดลบสุดๆเลยแหละครับ พอจะเริ่มทำงานเสริมในการหาเลี้ยงชีพตั้งแต่วัยเรียนหนังสือครับเพราะลำพังแค่รายได้ของแม่เนี่ยไม่สามารถจุนเจือครอบครัวได้อย่างครอบคลุมครับเขาทำงานส่งตัวเองไปเรียนหนังสือ พอเรียนจบมหาวิทยาลัยพอก็ทำงานประจำที่ได้เงินเดือนเพียงแค่ 6,000 บาทครับแม้ว่าเขาจะขอทำ OT เพิ่มแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่พอเลี้ยงชีพอยู่ดีนะครับหลังเสร็จจากงานประจำก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟต่อครับโดยแต่ละวันนั้นมีเวลานอนเพียง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนั่นคือลูปชีวิตเมื่อครั้งอดีตที่พอเป็นคนบอกเล่าด้วยตัวเองนะครับชีวิตของคุณพอก็ดำเนินไปนะครับโดยที่ตัวเขาเองก็มีสิ่งที่ชอบเหมือนเด็กคนอื่นๆทั่วไป กิจกรรมที่ชอบเป็นพิเศษก็คือกีตาร์ครับพร้อมกับความฝันถึงการเป็นศิลปินครับแต่ว่าด้วยจุดเริ่มต้นอันแสนยากลำบากครับทำให้พอนั้นเชื่อว่าบางครั้งความฝันเนี่ยมันไม่อาจจะทำให้ชีวิตตนเองและครอบครัวสุขสบายได้ เขาเลยตั้งปณิธานกับตัวเองและทิ้งความฝันไว้ข้างหลังครับด้วยความมุ่งมั่นที่ว่าผมอยากเป็นคนรวยมากกว่าเป็นศิลปินครับโดยพอรัตพลเคยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าถ้าขยันแล้วรวยจริงแม่ของผมก็คงรวยที่สุดในโลกแล้วเขาได้ใช้อาชีพกรรมกรตั้งแต่เกิดจนตาย บอกเลยว่ายังไงก็ไม่รวย ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเป็นคนดีหรือไม่ดี เพราะแม่ของผมเป็นคนดีมากๆ แต่อาชีพที่เขาเลือกในการสร้างชีวิต มันทำให้เขารวยไม่ได้ ขยันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ตอนผมเป็นวัยรุ่น สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการเป็นนักดนตรี แต่ที่อยากมากกว่าก็คืออยากเป็นคนรวย เราเลยลองมาตั้งสติแล้วคิดดูดีๆว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จจากการเป็นนักดนตรีนั้น ใช่ว่าจะไม่มี แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยากมาก ผมเลยมองไปถึงการค้าขายและตัดสินใจทำในสิ่งที่ใช่มากกว่าสิ่งที่ชอบ จนรวยและประสบความสำเร็จอยู่อย่างทุกวันนี้ นี่คำพูดของบอสพอลนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นคำพูดแบบ 100% นะครับ ไม่มีการบิดเบือนและตัดแต่งนะฮะ แล้วคนที่ดูคลิปนี้คุณต้องดูอย่างมีวิจารณญาณมากๆเลยนะครับ เอาละครับผมขออนุญาตเล่าต่อนะครับ เมื่อรู้ตัวแล้วว่าการค้าขายเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้ครับ พอลเลยตัดสินใจทำธุรกิจออนไลน์ เริ่มจากการขายกระเบื้องครับ ช่วงเวลานั้นพอลสั่งสมประสบการณ์แล้วก็เพิ่มความสามารถของตัวเองทั้งเรื่องการสื่อสารการเข้าสังคม เรียนรู้เทคนิคการขายสินค้าในโลกออนไลน์ การเขียนเว็บไซต์ และการสร้างเครื่องมือในโลกออนไลน์ ที่ช่วยผลักดันธุรกิจของตัวเองครับ และมาถึงจุดหนึ่งครับพอก็หันมาจับธุรกิจอาหารเสริมที่ค้าขายผ่านออนไลน์จนประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นคือต้นกำเนิดของอาณาจักร The iCon Group โดยเว็บไซต์ของ The iCon ได้อธิบายบริบทของบริษัทตัวเองไว้ว่า The iCon Group คือบริษัทธุรกิจออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เรามีสินค้าคุณภาพระดับโลก เป็นสินค้าที่รับรางวัลนานาชาติ เป็นสินค้าลิขสิทธิ์เฉพาะตัวที่มีความโดดเด่น แตกต่างจากสินค้าตามท้องตลาดทั่วไป ผู้ก่อตั้งหรือเจ้าของแบรนด์คือคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล เป็นผู้บริหารที่เก่ง มีวิสัยทัศน์และทรงพลัง นำทัพในการบริหารงานสอนสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับผู้คน เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บริษัทมีเครื่องมือที่มีระบบที่ช่วยแม่ค้าออนไลน์ คุณลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องสต็อกของตลอดชีวิต หมดกังวลในเรื่องของวันหมดอายุสินค้า และยังสามารถสะสมยอดขายได้ รวมถึงบริษัทยังมีระบบสอนงานออนไลน์ที่สอนทุกวิชาเกี่ยวกับการทำออนไลน์ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นมืออาชีพ และด้วยการวางแผนการตลาดและแผนรายได้ของตัวแทนที่ทำได้จริง จึงทำให้มีผู้ประสบความสำเร็จจริงเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ นี่เป็นสิ่งที่ถูกอธิบายไว้บนหน้าเว็บไซต์นะครับ สรุปแล้วครับ The iCon ก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2561 ครับดำเนินธุรกิจในลักษณะซื้อมาขายไปใช้ตัวแทนจำหน่าย โดยมีสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม เช่นกลูต้ากาแฟครีมบำรุงผิวและอีกมากมายครับ นอกนั้นนะครับยังมีการเปิดคอร์สสอนทำธุรกิจออนไลน์ภายใต้ชื่อว่า The iCon System และได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมากครับซึ่งนอกจากประวัติอันน่าเชื่อถือของพอแล้วนะครับมันก็มีการมาบวกกับรายได้มหาศาลของตัวสินค้า มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ The iCon Group เนี่ยดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นเองนะครับ พอยังมีการว่าจ้างนักแสดงดาราดังมากมายครับเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไม่ว่าจะเป็นป้องณวัฒน์ โดมปกรณ์ลำเวียร์ ศุกลวัฒน์และพีพีกฤษฏ์และมันยิ่งตอกย้ำกับภาพลักษณ์ให้ดูอลังการด้วยการประกาศเปิดตัวบรรดาบิ๊กบอสของบริษัทที่แต่ละคนถือเป็นเซเลบริตี้ระดับประเทศครับ โดยเหล่าบอสดังกล่าวประกอบไปด้วยบอสแซมหรือว่าแซมยุรนันท์นะครับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ บอสมินหรือว่ามินพิชยา ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร และต่อมาคือบอสกันหรือว่ากันกันตถาวร ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด พวกเขาเปิดตัวพร้อมตำแหน่งครับ มีการขึ้นไปพูดถึง The iCon บนเวที และมีคอนเทนต์ในโลกโซเชียลมากมาย ที่ช่วยให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูดี ทำให้ตอนนั้นเนี่ยผู้คนต่างเชื่อว่าบรรดาผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมบริหาร The iCon จริงๆ ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์ เพราะพวกเขาพยายามพูดสื่อไปในทิศทางนั้นว่า พวกเขาเนี่ยมีส่วนกับการบริหารครับและไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีบอยปกรณ์โดมปกรณ์ลัมเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าในเครือ The iCon Group ด้วยครับ The iCon Group มีภาพลักษณ์แข็งแกร่งมากครับพวกเขามีผู้นำที่มี story เป็นนักสู้ พร้อมกับมีทีมบริหารเป็นบรรดาเซเลบริตี้มากความสามารถ บวกกับมีบอสอีกมากมายที่มี story ชีวิตสวยหรูสู้ชีวิตไม่แพ้บอสพอลครับแถมบอสหลายๆคนของพวกเขายังถูกส่งตัวไปออกรายการดังๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันยากลำบากขนาดไหน และนั่นจึงทำให้ The iCon Group นั้นมีความ grand และความใหญ่มีความน่าเชื่อถือมากๆในสายตาประชาชน พวกเขามี story ว่าเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งแต่ใช้ความขยันในทิศทางที่ใช่ พวกเขาจึงกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นั่นเอง แน่นอนนะครับว่าไม่มีใครอยากมีชีวิตที่ล้มเหลว ใครๆก็อยากร่ำรวยกันทั้งนั้นครับ หลายคนจึงเริ่มคล้อยตามกับสิ่งที่บรรดาบอสพูดให้ฟัง เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ผู้คนมักเชื่อแบบนั้นครับ หากคุณไม่ได้มีรายได้มหาศาลไม่ได้มีอาชีพที่มั่นคง หรือกำลังหารายได้เพิ่ม การเป็นตัวแทนขายของ The iCon Group ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้คนในช่วงเวลานั้นครับฟังแล้วก็พวกเขาก็เหมือนกับบริษัทที่ประสบความสำเร็จทั่วไปนะครับ คุณฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะเริ่มคล้อยตามไปแล้วด้วยซ้ำไป แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราดูความจริงที่มันเกิดขึ้นครับ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีผู้คนออกมาแฉถึงกระบวนการภายในของ The iCon Group ว่าอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ส่อเค้าหรือชี้นำไปในทางหลอกลวง ผมใช้คำว่าอาจจะเป็นการตั้งสมมติฐานเท่านั้นนะครับ ไม่มีการฟันธงชี้ชัดแต่อย่างใด มันมีกลิ่นตุๆบางอย่างครับ พวกเขามีการโฆษณาโดยมีเนื้อหาใจความว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างกำไรหลักล้านพลิกชีวิตได้ มีการเปิดคอร์สเรียน จากนั้นก็ชักชวนให้ซื้อสินค้า แล้วก็ให้เข้ามาเป็นตัวแทน โดยมีแม่ข่ายคอยดูแล และมีหน้าที่หาคนมาเรียนต่อกันเป็นทอดๆครับ ใครปิดยอดได้สูง คุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รถหรูประจำตำแหน่ง ได้ทริปไปเที่ยวยุโรป พร้อมทำหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย The iCon เริ่มต้นสร้างภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือพาเซเลบริตี้เป็นตัวแทนของบริษัท อีกทั้งยังมีโฆษณาเชิญชวนในโซเชียล เปิดขายคอร์สเรียนราคาไม่แพงครับ แต่พอเข้าไปแล้วก็มีการขายฝัน มีการนำหน้าม้าเข้ามาร่วมคอร์ส โดยให้หน้าม้าช่วยกันบิวว่าการลงทุน เปิดบิลซื้อสินค้าของบริษัทไปขาย มันทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ส่วนการเปิดบิลก็มีหลายราคาหลายระดับนะครับ ถูกหน่อยก็ 2,500 บาท ระดับกลางก็ 25,000 บาท ส่วนระดับสูงเริ่มต้นที่ 250,000 บาทครับ ยิ่งคุณจ่าย คุณก็ยิ่งได้ของ ยิ่งคุณจ่าย คุณก็ยิ่งได้เลื่อนระดับ ยิ่งขยายสาขาชวนคนเข้ามาลงทุน สถานะของคุณก็จะยิ่งสูงมากขึ้นไปอีกครับ ปัญหาคือพอมันมีการบิวไปซื้อของไปสต็อกไว้เยอะๆเนี่ยพร้อมกับรับประกันว่าเฮ้ยมันขายได้แน่ แต่สุดท้ายพอขายไม่ออกบรรดาผู้เสียหายแต่ละคนก็เผชิญกับปัญหาส่วนตัวที่ตามมาครับ ซึ่งแต่ละคนเจอปัญหาแตกต่างกันออกไปครับ บางคนต้องแตกหักกับครอบครัว บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสิน บางคนถึงขั้นเลือกจะจบชีวิตตัวเองด้วยซ้ำไป หรือบางคนก็เลือกจะเอาตัวรอดด้วยการหาเหยื่อมาเพิ่ม เพื่อแบ่งเบาภาระหนี้สินของตัวเอง จากโมเดลธุรกิจที่ดูสวยงาม อยู่ๆมันกลายเป็นโมเดลธุรกิจที่ทุกคนต้องดิ้นรนกันตลอดเวลา เพื่อหาทางออกให้ชีวิตตัวเองครับ กลายเป็นโครงข่ายบางอย่างที่เป็นต่อๆกันไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด มีหลายมุมครับที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าวิธีการแบบนี้ของ The iCon เนี่ยมันคล้ายคลึงกับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า และยิ่งบอสของ The iCon ได้มีการสื่อสารผ่านโซเชียลว่าพวกเขาได้ไปเที่ยวต่างประเทศกินหรูอยู่สบาย มีธุรกิจนั่นนี่ มีรถหรูขับ มีนาฬิกาเรือนแพงๆ มันก็ยิ่งทำให้บรรดาคนที่อยากจะเป็นให้ได้แบบพวกเขาเนี่ยนะครับสนใจในธุรกิจตัวนี้มากขึ้น แล้วก็คาดหวังว่า The iCon เนี่ยมันน่าจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีเหมือนกลุ่มคนเหล่านี้ได้ ขออนุญาตยกบางเคสให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่าว่าเธอเห็นโฆษณาของบริษัทนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นโฆษณาสอนทำธุรกิจออนไลน์ มีโปรโมชั่น 50-100 คนแรกเรียนฟรี หรือถ้ามีค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ราวๆ 99 บาทเท่านั้น ตัวเธอเองจึงสนใจเข้าไปเรียน แต่พอเรียนจนมาถึงวันที่ 3 มันก็มีบุคคลระดับแม่ทีมมาสอน และแนะนำธุรกิจไปด้วย แต่ระหว่างการสอนมันจะมีการแทรกการเชิญชวนให้ร่วมลงทุนไปด้วยครับ แต่ต้องเสียค่าสมัครเพื่อร่วมธุรกิจ 2,500 บาท และจะได้สินค้าและมีระบบหลังบ้านให้ทั้งหมด ตัวเธอเนี่ยสนใจที่จะร่วมธุรกิจครับ แต่เงินในช่วงแรกมีไม่พอครับ แม่ทีมจึงแนะนำให้เธอเนี่ยไปขยายวงเงินบัตรเครดิตพอมีการบิ้วถึงผลกำไรมหาศาลที่จะตามมา เธอก็เชื่อใจแม่ทีมครับ โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือการขายฝันหรือเปล่า จึงตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดนี้ รวมถึงสร้างหนี้ในบัตรเครดิต จนถึงจุดที่เรียกว่าหมดตัวครับ ซึ่งพอหมดตัวเนี่ยนะครับ จากคำกล่าวอ้างของเธอ เธอยืนยันว่าแม่ทีมแนะนำให้เอารถยนต์ไปรีไฟแนนซ์เพื่อนำมาต่อยอดครับ หลังจากลงทุนไปแล้วครับ สิ่งที่เธอเจอมันไม่ใช่การขายของอย่างที่แม่ทีมบอกเอาไว้นะครับ แต่เป็นการให้ไปโฆษณาในโซเชียลด้วยการยิง ad โฆษณาลง Facebook ว่าเฮ้ย หาคนเข้ามาเพิ่ม แนะนำคนเข้ามาเพิ่ม นอกจากนี้แล้วครับทางบริษัทยังแจ้งกับเธอว่า ถ้าเธอหาลูกค้ามาได้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์แบบรายหัว และพอเรียนไปเรื่อยๆ หลักสูตรเรื่องการสอน มันยังดูไม่เน้นไปที่การขายของครับ แต่เป็นเน้นไปที่การหาวิธีมากระจายสินค้า หรือหาคนมาลงทุนเรื่อยๆนั่นแหละครับ มันคือการหานักเรียนที่เป็นเหยื่อรายใหม่ๆ และสถานการณ์ก็จะบีบบังคับให้เธอคนนี้ ต้องไปพูดกับคนอื่นๆ ให้เข้ามาอยู่ในโครงข่ายนี้ครับ ส่วนสินค้าที่ซื้อไปมันขายไม่ได้ นี่ข้อเท็จจริงของเธอนะครับ บอกก่อนว่านี่เป็นข้อเท็จจริงของเธอเพื่อความเป็นธรรมกับหลาย ๆ ฝ่าย ข้อเท็จจริงของเธอเท่านั้น บางเคสครับมีการลงทุนไปกว่า 200,000 บาทครับ เพราะว่าหลงเชื่อการขายฝันของบรรดาบอสต่าง ๆ แต่สินค้าในสต็อกดันขายไม่ออกหมดหนทางจนอยากจะปิดชีวิตตัวเองด้วยซ้ำอีกหนึ่งเคสที่น่าสงสารมาก ๆ นะครับ คือเขาเป็นผู้พิการโรคโปลิโอครับ ก็เธอเห็นโฆษณาผ่าน Facebook ว่ามีคอร์สเรียนธุรกิจราคาราวๆสัก 299 บาท ก็ตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อเข้าคอร์สดังกล่าวครับ เธอตั้งใจเข้าไปเรียนเทคนิคใน TikTok ครับเพื่อต่อยอดธุรกิจของตัวเอง แต่พอเรียนไปเรียนมาเนี่ยมันมีการสอดแทรกเนื้อหาในเชิงชักชวนลงทุนเข้ามาครับ มีการโชว์ยอดรายได้จำนวนมากครับ มีคนขึ้นไปพูดว่าตัวเองเนี่ยได้รายได้มหาศาลจากการทำธุรกิจนี้ พูดถึงว่าเขามันทำให้เธอสนใจมากครับ ท้ายสุดครับเธอก็หมดเงินลงทุนไปเกือบ 200,000 บาท แล้วยังมีการยืมเงินคนรอบข้างมาลงทุน เพราะเชื่อมั่นในคำพูดของบรรดาบอสต่างๆ แต่ปรากฏว่า เช่นกันครับสินค้าอาจจะขายไม่ออก และไม่มีใครรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับ เคสต่อมาครับมีชายคนหนึ่งถูกชวนจากผู้คนรอบข้างให้ไปลงทุนกับ The iCon ในช่วงโควิดนะครับเขาจึงนำเงินเก็บของคุณแม่วัย 70 ปีมาลงทุนด้วยจำนวนเงินราวๆ 200,000 บาท แล้วก็เพิ่มเติมหลังอบรมอีก 250,000 บาท เพราะเขาเนี่ยเชื่อว่าลงทุนกับที่นี่ดีทำแล้วจะรวยมีรถหรูขับอะไรแบบนั้น สุดท้ายครับพอซื้อสินค้ามาแล้วก็ขายไม่ออกครับชายคนนี้เกิดภาวะเครียดอย่างหนักกังวลว่าจะหาเงินมาคืนคุณแม่ไม่ได้ก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจดื่มยาฆ่าหญ้าปิดชีพตัวเองครับนี่เป็นแค่เคสตัวอย่างเท่านั้นนะครับเพราะล่าสุดก็มีผู้เสียหายร้องเรียนตำรวจมากกว่า 700 คน มูลค่าความเสียหายมากกว่า 260 ล้านบาทแล้วครับในขณะที่อดีตแม่ข่ายของ The iCon Group ก็ออกมาแฉกระบวนการนี้กันเต็มไปหมดครับอดีตแม่ข่ายรายหนึ่งนะครับกล่าวอ้างว่าช่วงแรกนั้นมีคนเข้ามาจากการยิง ad โฆษณามีการยิง ad โฆษณาเพื่อหาคนเข้ามาเรียน ไม่ใช่หาคนเข้ามาซื้อของ แม้จะมีการยิง ad โฆษณาเพื่อขายของ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องหลัก ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขา เป้าหมายหลักของเขาคือการหาคนมาเข้าเรียนให้ได้ หากมีใครสักคนตั้งคำถาม เขาก็จะไม่แนะนำเรา แต่เขาจะบอกว่าเราไม่ได้มี mindset ที่ดี เขาจะดีดคนที่คิดต่างจากเขาออกไป ส่วนคำถามที่สังคมสงสัยว่าทำไมถึงโง่ ทำไมถึงโลภ ทำไมถึงไปเชื่อ คือต้องบอกว่านี่มันเป็นกระบวนการคล้ายๆกับการสะกดจิตหมู่เลยนะ ในช่วงโควิด ผู้คนต่างหาโอกาส มันก็เลยเป็นช่วงที่คนเข้ามาเยอะมากๆ และพอเราเข้าไปในช่วงนั้น มันก็เหมือนมีคนที่เชื่อเหมือนเราเยอะ ตำแหน่งเราก็เลยขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ส่วนยอดขายก็ขึ้นตามไปด้วย เอาจริงๆ มันก็ดูทำได้จริง แต่มันก็มีความเอ๊ะอยู่ในใจตลอด เพราะเขาเนี่ยมีการที่ให้เราเนี่ยหาคนมาเข้าเรียนเรื่อยๆ มีการเอาไปพูดต่อ และคำที่เขาใช้ในการชักชวนให้เรามาทำธุรกิจก็คือ ลงทุนครั้งเดียว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ที่แม่ข่ายออกมาพูด ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราอยากรับผิดชอบ เราเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เขาใช้ในการนำคนเข้ามา มันคือการนำโปรไฟล์ของแต่ละคนมาทำให้ touch ใจคน เช่นมีคนสูงอายุเข้ามา เขาก็จะเอาโปรไฟล์ของผู้สูงอายุไปพูด ให้คนที่ฟังรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้เหมือนฉันเลย งั้นอย่างนี้ฉันก็จะทำได้สิ นี่เป็นคำพูดบางส่วนของแม่ข่ายนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวการทำงานณเวลาที่เธอยังคงทำงานให้กับองค์กร The iCon อยู่นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยสโลแกนภายในเครือข่ายว่ารายชื่อคือรายได้ มีการกล่าวอ้างว่าหากว่าคุณหาคนเข้ามาได้มากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นแถมยังมีการซื้อขายรายชื่อลูกค้ากันภายในกลุ่มด้วย นี่คือจุดที่ทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับว่าธุรกิจนี้อาจจัดอยู่ในหมวดแชร์ลูกโซ่หรือไม่ครับ โดยมีการเปิดเผยถึงข้อมูลยอดสมาชิกในระดับต่างๆของการดำเนินธุรกิจนะครับล่าสุดเนี่ยมีจำนวนอยู่ที่ 368,257 ราย แบ่งเป็น dealer 31,972 รายครับ ลงทุนไปทั้งหมด 250,000 บาท ตัวแทนจำหน่ายเล็กหรือว่า mini dealer ครับ 6,476 ราย ลงทุน 200,000 บาท หัวหน้าทีมหรือว่า supervisor ครับ 43,976 ราย ลงทุน 25,000 บาท ร้านค้าปลีกครับจำนวน 85,833 ราย ลงทุนไปทั้งหมด 2,500 บาทต่อยอดต่อคนนะครับเราจึงสรุปได้ว่าธุรกิจนี้ครับมันถูกส่งต่อเป็นวงกว้างอย่างแท้จริงครับพอเกิดกระแสลบกับธุรกิจนี้ครับหลายคนก็โจมตีไปที่บรรดาบอสที่เป็นเซเลบริตี้ว่าพวกเขาเนี่ยมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะคนดังทั้งหลายคือตัวตั้งตัวตีในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ The iCon ครับคือในสายตาของแฟนคลับนะครับพวกเขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า The iCon คืออะไรแต่พอเห็นดาราพิธีกรหรือว่าใครก็ตามที่ตัวเองชื่นชอบไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นทีมบริหารมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับตัดสินใจจะเชื่อถือแบรนด์ดังกล่าวโดยไม่ได้ศึกษาอย่างถี่ถ้วนสักเท่าไหร่ครับและสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินเสียทองกันไปครับล่าสุดครับคุณแซมยุรนันท์ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้มากนักครับเขารู้แค่เรื่องของตัวสินค้าครับเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสินใจใดๆครับแล้วก็ไม่รู้ว่าระบบหลังบ้านมันมีการจัดการอย่างไรบ้างเพราะตัวเองเนี่ยมีหน้าที่แค่ประชาสัมพันธ์เท่านั้นส่วนทางด้านคุณกันกันตถาวรครับยอมรับว่าตัวเองเสียใจแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนร่วมกับบริษัทครับไม่ได้เป็นหุ้นส่วนไม่ได้ลงทุนมีหน้าที่แค่รับจ้างทำสื่อเท่านั้นและขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการยุติอาชีพพิธีกรอีกทั้งยังระบุว่าทุกอย่างที่พูดไปเป็นเพียงสคริปต์ของทางบริษัทและตัวเขาเองครับยกเลิกสัญญากับ The iCon เป็นที่เรียบร้อยส่วนคุณมินพิชยาครับแถลงยืนยันว่าตัวเองเป็นเพียงพรีเซนเตอร์และ PR บริษัทเท่านั้นไม่ได้มีหุ้นส่วนแต่อย่างใดและถ้ารู้ว่ามีผู้เสียหายตัวเองจะไม่ร่วมงานกับ The iCon แน่นอนส่วนการเรียกว่าบอสนั้นมันคือการให้เกียรติกันเฉยๆซึ่งตอนนี้ก็ถอนตัวและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทแล้ว
จากวันนั้นค่ะ จนถึงวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์แต่มินตัดสินใจ เข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The iCon Group เลยค่ะ
ทั้ง 3 คนยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนครับหลักๆมีหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์เช่นเดียวกันกับเซเลบริตี้ท่านอื่นๆอย่างเช่นพี่บอยปกรณ์ที่ยืนยันว่าสัญญาของตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับและในขณะที่เรื่องเริ่มแดงขึ้นครับบรรดาแม่ขายที่เคยโพสต์อวดความหรูหราก็ต่างพากันลบโพสต์จนหมดเกลี้ยงก็เป็นพฤติกรรมที่ดูน่าสงสัยไม่น้อยนะครับนอกจากนี้ครับยังเคยมีภาพของบอสพอลที่ถ่ายคู่กับลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยตำนานทีมชาติไทยครับ โดยวันนั้นครับบอสพอลโพสต์รูปพร้อมข้อความว่ายินดีต้อนรับน้องลีซอร์เข้าสู่ครอบครัวดิไอคอนขอให้น้องประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ แล้วมันก็กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ต่อๆกันครับ พร้อมกับมีข้อสงสัยว่าลีซอร์นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้หรือเปล่ากระทั่งเจ้าตัวนะครับออกมาโพสต์ยืนยันเองว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของดิไอคอนเหมือนกันแถมยังเสียเงินลงทุนไปกับธุรกิจดังกล่าวด้วย โดยลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยบอกว่าชี้แจงก่อนเลยนะครับผมไม่ได้เป็นแม่ทีมอะไรทั้งนั้นผมก็เป็นผู้เสียหายเช่นกันสูญเงินไป 250,000 บาท ของไม่เคยขาย ยังไม่เคยชวนใครมาสมัครใดๆเลยครับ จริงๆ เรื่องนี้เองเนี่ยนะครับ ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ลีซอร์ก่อนที่จะมีการไปขุดภาพต่างๆขึ้นมานะครับ พี่ลีซอร์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อครับ ก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการเข้ามาพูดคุย แล้วก็วาดฝันกันต่างๆนานาแต่สุดท้ายเรื่องราวต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาเสียเงิน 250,000 บาทไปครับ ของก็ไม่ได้ขายขายออกไปไม่ได้ ไม่ได้ชวนใครเข้ามาเลยด้วยซ้ำนั่นแหละครับ คือสิ่งที่พี่ลีซอร์เผชิญนะครับ นอกจากนั้นครับดิไอคอนกรุ๊ปยังเคยมีส่วนเกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลครับ เพราะในอดีตพวกเขาเคยทำทีมฟุตบอลในระดับไทยลีก 3 ครับ เป็นการร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยรังสิตครับ โดยใช้ชื่อว่า The Icon RSU พร้อมแต่งตั้งคิงก่อนบ่ายเป็นประธานเทคนิค แต่พอทีมตกชั้นในปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมอีกครับทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นในมุมของบอสใหญ่อย่างคุณพอลวรัตน์พลกันบ้างนะครับคุณพอลไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยครับพร้อมเปิดฉากด้วยการปล่อยโฮและยืนยันว่าตัวเองยอมแพ้แล้วต้องการขอโทษต่อผู้เสียหายแต่ก็ระบุด้วยว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีคนตายเพราะดิไอคอนและแน่นอนนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีการเปิดฉากด้วยการร้องไห้ยอมรับผิดแต่ก็มีนักวิเคราะห์ภาษากายหลายคนชี้ว่าบอสพอลเตรียมตัวสำหรับการมารายการนี้เป็นอย่างดีพอมีวิธีการพูดที่ชาญฉลาดมีการเปลี่ยนเรื่องหนักให้ดู soft ลงมีการประกาศว่า The iCon คือการลงทุนที่ขาวสะอาดและเผยว่าตัวเองไม่รู้ว่าแม่ข่ายยัดเยียดผู้คนให้จ่ายเงินหลัก 250,000 บาททั้งที่กำลังทรัพย์ไม่เพียงพอและมีการอธิบายถึงรายละเอียดรายได้ของเซเลบริตี้ข้างกายทั้ง 3 คนว่าพวกเขาได้เงินเดือนจากยอดขายไม่ได้ถือหุ้นแต่อย่างใดนอกจากนั้นภายในรายการครับบอสพอลยังอธิบายถึงธุรกิจตนเองเอาไว้ว่า The iCon Group จดทะเบียนเป็นธุรกิจการตลาดแบบตรงขายของผ่านออนไลน์ทางบริษัทจะขายปลีกหรือขายส่งให้กับตัวแทนจากนั้นก็แล้วแต่ตัวแทนว่าจะเอาสินค้าไปขายหน้าร้านหรือขายออนไลน์ก็ได้ส่วนตำแหน่งบอสของบริษัทก็เปรียบเสมือนตัวแทนจำหน่ายที่จะดูแลทีมตัวเองและสำหรับแม่ขายก็คือตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ในทีมของบอสอีกทีหากขายได้เยอะทั้งบอสทั้งแม่ขายก็จะได้รายได้เยอะตามลำดับกันไปโดยยืนยันนะครับว่าบางคนเนี่ยรายได้เยอะจนซื้อรถหรูได้จริงๆส่วนเรื่องคอร์สการเรียนเนี่ยนะครับพออธิบายว่ามันคือการเรียนการสอนจริงๆมีการแนะนำสินค้าจริงๆจะซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้าก็แล้วแต่ความสมัครใจซึ่งพอยืนยันว่าในแต่ละคอร์สเนี่ยมีคนสนใจร่วมธุรกิจเพียงครั้งละ 5% เท่านั้นจากนั้นก็มีการถามถึงเรื่องของแชร์ลูกโซ่ครับบอสพอลระบุว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องนี้และธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เป็นเพียงการซื้อมาขายไปและถ้ามีคนเสียหายจริงๆก็ติดต่อไปที่บริษัทได้เลยไม่จำเป็นต้องตั้งกลุ่มสุมไฟโจมตีบริษัทอีกทั้งยังเชื่อว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เสียหายจริงแต่แค่ไม่พอใจในเชิงธุรกิจเท่านั้นจึงสร้างเรื่องราวต่างๆจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตอย่างทุกวันนี้ครับมีช่วงหนึ่งหลังจบรายการโหนกระแสครับบอสพอลระบุกับนักข่าวว่าย้อนกลับไปในวันที่เราลงมาช่วยเหลือในการดูแลธุรกิจมันก็ดีทุกอย่างแต่พอในวันที่มีปัญหาพวกเขาก็มากระทืบเราผมงงมากว่าผมทำอะไรผมทำอะไรผิดหรอไอ้โมเดลธุรกิจนี้ก็คือซื้อมาขายไปทีนี้พอซื้อไปแล้วมันก็มีให้เลือกต้อง 2,500 25,000 หรือว่า 250,000 แต่พอมาพูดก็พูดแต่ 250,000 แล้วก็บอกว่าผมไปบิวให้ซื้อเยอะๆแต่แค่ซื้อกล่องเดียวเราก็ขายนะหรือจะซื้อ10กล่องเราก็ขายนะแล้วไปซื้อ 250,000 ด้วยความที่ไม่พร้อมแล้วจะซื้อไปทำไมซึ่งพอมีปัญหาก็มาโยนใส่ผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมหลอกลวงนี่คือสิ่งที่บอสพอลพยายามบอกนะครับท้ายที่สุดครับเขาก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยพร้อมเข้าสู่กระบวนการการพิสูจน์ความบริสุทธิ์อย่างเต็มใจนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลงเอยอย่างไรครับ The iCon เนี่ยเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยผิดที่ผู้ซื้อหรือผิดที่ผู้ขายและวิธีการในการชักชวนเป็นการขายฝันอย่างที่มีการแอบอ้างหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวมากครับมันคือคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ในรายการโหนกระแสที่อ้างว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างบอสพอลและนักการเมืองท่านหนึ่งครับซึ่งมันมีเนื้อหาในเชิงต่อรองเพื่อเคลียร์คดีโดยนักการเมืองท่านนั้นพูดว่าพี่กำลังจะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับการที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย พี่ดูแลมากกว่านั้นถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอดีดนิ้วได้เลยพอเข้าใจใช่ไหมซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้สั่งดำเนินการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวโดยด่วนนะครับในขณะที่บอสพอลเองยืนยันผ่านโหนกระแสว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเสียงของตนเองจริงๆแต่ไม่ขอยืนยันว่านักการเมืองคนดังกล่าวนั้นเป็นใครมันก็จึงยืนยันได้ว่าถ้าธุรกิจของบอสพอลเป็นแชร์ลูกโซ่หรือมีข้ออะไรก็ตามที่มันผิดพลั้งจริงๆแต่ดันมีบุคลากรในสภาที่พร้อมจะออกตัวปกป้องบอสพอลเพื่อแลกกับเม็ดเงินมหาศาลเขาก็อาจจะเป็นได้แค่นักการเมืองเลวๆคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนแต่ใช้ช่องทางจากตำแหน่งของตัวเองในการสร้างรายได้และช่วยให้ธุรกิจของใครสักคนหนึ่งเดินหน้าต่อไป โดยไม่สนศีลธรรมนะครับและนั่นคือความบิดเบี้ยวที่ไม่ควรเกิดขึ้น และยิ่งสร้างภาพลักษณ์ให้การเมืองไทยที่ดูแย่อยู่แล้วมันยิ่งดำดิ่งแย่ขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับอย่างไรก็ตามพอคลิปเสียงกระจายไปทั่วโซเชียลบอสพอลก็ออกมาโพสต์วอนให้สื่อลบคลิปดังกล่าวภายในวันที่ 18 ตุลาคมไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีพร้อมยืนยันว่าคลิปนี้ผ่านมานานไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีแล้วและตนเองนั้นไม่เคยให้เงินนักการเมืองคนดังกล่าวแค่มีแนวคิดอยากจ้างมาเป็นที่ปรึกษาบริษัท แต่ก็ไม่มีการจ้างเกิดขึ้นส่วนบทสรุปของคดี The iCon Group ครับทางอัยการอาวุโสมองว่าโมเดลธุรกิจหาลูกข่ายมันดูซับซ้อนมากกว่าธุรกิจขายตรงมีกระบวนการหาลูกค้ามีโฆษณาชวนเชื่อมีการโปรโมทล่อใจไม่ได้เน้นที่โฆษณาสินค้าแต่เน้นโฆษณาด้วยเงินซึ่งเซเลบริตี้ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็มีโอกาสได้รับโทษด้วยฐานความผิดเป็นผู้สนับสนุนขบวนการดังกล่าวเช่นกันนะครับมาถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับคุณจะบอกแค่ว่าผมไม่รู้ก็อาจจะไม่ได้ละครับเพราะบางสินค้าเพิ่งประกาศเปิดตัวแต่ว่าขายหมดไปแล้วล้านชิ้นเพียงเพราะว่าคุณอาจจะพูดบนเวทีแถมเซเลบบางคนเองยังขึ้นไปกล่าวในเชิงอวดความสำเร็จแบบที่แม่ขายหรือว่าบอสต่างๆหลายคนเขาทำกันนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ process นี้แต่หากมีการพิสูจน์ว่านี่เป็นการหลอกลวงจริงๆเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเพราะว่าคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีส่วนร่วม ต่อการไปหลอกผู้คนครั้งนี้ด้วยนะครับเข้าใจดีเลยครับว่ามันค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรกับคดีนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีหลายภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ The iCon Group นะครับยังมีหลายแหล่งที่ทำธุรกิจที่ตีความหรือว่าอาจจะมองได้ว่ามีความเข้าข่ายกับการทำแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเสมือนบทเรียนให้ทุกคนได้รู้ถึงพิษภัยของมันนะครับว่าแท้จริงแล้วในสังคมของเราเนี่ยมันมีหลุมนรกบางอย่างที่เรียกว่าเป็นคำว่าธุรกิจก็ได้ครับที่จะคอยดึงดูด หลายๆคนลงไปในหลุมนั้น ใครก็ตามที่รอดพ้นจากหลุมดังกล่าวเนี่ยคุณอาจจะประสบความสำเร็จแต่การประสบความสำเร็จครั้งนั้นของคุณเนี่ยมันคือการเหยียบหัวคนอื่นเพื่อพาตัวเองขึ้นมายืนบนปากหลุมหรือเปล่าคุณต้อง ถามตัวเองด้วยครับคุณได้สูดอากาศสดชื่นท่ามกลางลมหายใจอันโรยรินของคนนับพันซึ่งเรา ก็ไม่คาดหวังให้ใคร ต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นครับ เพราะมันจะสร้างบาดแผลสร้างความบาดเจ็บให้กับคนรอบข้างอย่างไร้ที่สิ้นสุดครับ เรื่องนี้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองกันด้วยนะครับ ถ้าเรารู้เท่าทัน เราระงับความอยากได้ เราระงับความโลภของเรา เราระงับสิ่งที่ เราไม่รู้ได้ด้วยการศึกษา ให้รู้อย่างถ่องแท้ ก็จะเป็นเครื่องป้องกันชั้นแรกสุด ที่ทำให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น แต่ผมเข้าใจมากๆกับกลุ่มผู้เสียหายที่ บางครั้งบางทีเนี่ย มันถูกองค์ประกอบหลายอย่าง เข้าไปตีกรอบและทำให้ความคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปจุดที่ไปหาคำตอบ หรือไปศึกษาด้วยตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกพาไป ถูกการบิ้วต่างๆ สุดท้ายผลเสียก็กลับมาตกอยู่กับตัวเราเอง ถือเป็นคลิปที่อยากจะทำขึ้นเพื่อครั้งหนึ่งผมอาจจะให้แค่คุณแม่ผมดูก็ได้ครับ หรือญาติผมดูว่ามันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนหลายคนก็จะบอกว่ามันเกี่ยวอะไรกับกีฬา เกี่ยวชัดๆเลยครับ ทีมไทยลีก3นะครับ นี่ยังไม่ได้เจาะนะครับว่าเขาเลิกทำเพราะอะไรพี่ลีซอก็โดนนะครับนี่ก็คนกีฬาเหมือนกันดังนั้นขอบสนาม DARKSIDE ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแค่ว่าจะต้องทำโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลครับเราทำได้ในทุกเรื่อง และเราเป็นแค่ช่องช่องหนึ่งคลิปคลิปหนึ่งที่เอาไว้เตือนใจ ไม่ได้ต้องการจะประหัตประหารใคร หรือว่าโยนความผิดไปให้ใครก็ตาม ผมแค่นำเสนอ fact ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรบ้าง มันอาจจะไม่ได้เร้าใจ อย่างที่คุณคาดหวังว่าจะต้องมานั่งด่าคนนั้นคนนี้ คงทำแบบนั้นไม่ได้ ผมแค่นิยามตัวเองว่าขอบสนาม DARKSIDE มันคือเรื่องราว dark ๆที่จะสะท้อนภาพให้คุณเห็น ให้มันเป็นบทเรียน ให้มันเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่ต้องไปเจอกับมันเอง อย่างน้อยคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะมีภูมิคุ้มกันกับธุรกิจในเชิงลักษณะนี้มากๆเลย จริงไหมครับ ลองคอมเมนต์มานะครับ นี่คือทั้งหมดของขอบสนาม DARKSIDE ครับและเรื่องหน้าคุณอยากให้เราเล่าเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ วันนี้เกมไปก่อน สวัสดีครับ